โทษโทษ พูดพูดคนเดียวไปตั้งนาน ลืมลืมลืมเปิด ลืมเปิด mute นะครับ สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ Cry Out เกม week ยี่สิบสองครับผม ประจำวันเสาร์นะ เกมแรกนะครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้ว <coughs> ซึ่งคาดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะขยาดได้นะสำหรับเอ่อการกัปตันคู่แรกเนาะเพราะว่าจบเนี่ยครับ สี่หนึ่ง นะครับ ก็หลาย ๆ คนโดนอีซักเข้าไปนะครับเนี่ยอย่างคุณสราวุธนะครับ แล้วก็คุณเปาโลนะครับ ก็โดนครับอีซักเข้าไป ซึ่งมาดูครับโอกาสคือน้อยมากนะ โอกาสยิงของอีซักวันนี้คือแค่แบบเท่าไหร่เมื่อกี้หาชื่อเจอ ตึกตักตึกเอ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยหาไม่เจออีกแล้ว นี่นี่นี่ครั้งเดียวครับ ศูนย์จุดศูนย์หก หกเปอร์เซ็นต์ โอกาสจ่าย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ น้อยแบบสุดๆเลยครับ ต้องแบบแสดงความเสียใจกับคนที่กัปตันนะ คือเซ็งอ่ะ รู้เลยว่าอย่างนี้แบบ เซ็งมาก แล้วเป็น เป็นนัดแรกด้วยนะ ของ ของเกม week นี้เนาะ ครับ โอเค อ่ะ ทักทายกันหน่อยนะครับ สวัสดีคุณธนเปานะครับ สวัสดีครับผม อ่า เอ้ยผมอยากรู้คุณ คุณธนเปานี่คือคุณอ่างเปาวะ หรือว่ามันคือคนละคนกัน เสียงไม่มา โอเค ขอบคุณมากครับ เรียบร้อย มาแล้ว โอเค คุณวีซูเปอร์ว่า ก่อนหน้านี้กอร์ดอนมีแต้มทุกนัด แล้วผมเอา ผมเพิ่งเอาเข้า week นี้น้ำตาจะไหล โอ้โห เข้าใจเลยนะ เพราะจริงๆกอร์ดอนเนี่ย กอร์ดอนเนี่ย <laughs> อันนี้ อันนี้เปิดนัดที่มีแต้มนะ เดี๋ยวก่อน ต้อง refresh กัน refresh ให้มัน ให้มันเข้าสู่นัดที่ล่าสุดก่อน อ่ะ ยี่สิบสอง นะครับ คือ ยี่สิบสอง เนี่ย ใช่เลยครับ กอร์ดอนเนี่ย ทำ return มาแล้วเนี่ย โอ้โห กี่ครั้งเนี่ย ตั้งแต่ game week สิบหก นะ สิบหก สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะ หก game week ติดนะครับ ที่แบบมี return ตลอดเนาะ แล้วคนที่มาเอาเข้า week นี้ไม่ได้เนี่ย ผมแบบ คือเศร้านะ เพราะว่าคือการเลือกกอร์ดอนเนี่ย มัน มันจะต้องแบบคาบเกี่ยวกับเรื่องของแบบบางคนที่แบบต้องวัดกับเอ็มบิวโมด้วยเนาะ เพราะว่าเอ็มบิวโมเนี่ย หลังจากนั้นหน้า fixture เขา turn เนาะ มันจะเหมือนแบบแตะมือกับกอร์ดอนพอดีนะครับ โอ้โห อ่ะใช่คุณอ่างเปาจริงด้วย ผมก็จะทัก แล้ว แล้วคุณโทนี่เปาอ่ะ เอ๊ะใช่ไหมวะ โทนี่เปาไหม <laughs> หรือคุณธนเปานี่แหละ ผมเคยเห็นในใน Open Chat แล้วผมก็เอ๊ะใช่หรือเปล่าครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คุณคุณสราวุธบอกลุ้นตัวอื่นต่อไปครับ สู้ต่อสู้ต่อไม่เป็นไรนะครับ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อครับผม สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ คุณแสนดิตบอกว่าเอ่อเคอร์เคสยิงโชหงครับ นี่มาซื้อไปแทนโรบโบหน่อยนะครับ ก็ใช่นะก็เป็นตัวเลือกนึงเนาะตอนนี้แบ็กซ้ายนี่คือแบบทั้งเคอร์เคสทั้งโรบินสันนะว่าแบบโชว์ผัดกันโชว์ฟอร์มแบบร้อนแรงเลยเนาะก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับให้กับลิเวอร์พูลนะ แล้วก็เคอร์เคสนี่คือแบบไม่สนใจนะใบหลงใบเหลืองซัดไปนะครับ โอเคก็มาดูคร่าวๆกันหน่อยเนาะเกมนี้ครับ แน่นอนพระเอกของเรานะ ก็เป็น Kluivert นะครับ เดี๋ยวให้ดูจากหน้านี้ดีกว่า ชอบหน้านี้มากกว่านะครับ นี่น่าจะชัดเจนที่สุดนะ ก็คือ อย่างแรกก็เอาจากนิวคาสเซิลก่อนแล้วกัน ฝั่งนิวคาสเซิลนี่คือวันนี้ยับนะครับ ก็คือแบบโดนกันไปหมดเลยเนาะไม่มีแต้มเลยครับ ทั้งเบิร์นบอตแมนนะครับลีฟลาเมนโตนะครับ ก็เอ่ออย่างบอตแมนก็ถูกเปลี่ยนด้วยเนาะก็เป็นแบบทิปเปียลงมาเนาะตอนนาทีที่หกสิบหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ามีออกมาโทษทีเป็นแชร์นะครับอ่าเป็นแชร์ลงมาด้วยอะไรเงี้ยนะครับเอ่อลุยส์ฮอลเนี่ยยังดีนะ ใครที่ใช้ฮอลเนี่ย ข้อดีก็คือยังได้ยังได้ไปหน่อยนะครับแอสซิสนะ ก็มีแอสซิสไปฝากนะครับ ดูบัฟกานี่เป็นเซฟหรือเปล่า ขอดูก่อนขอดูสักครู่นะครับ ดูบราฟกาดูบราฟกาเซฟไปหกหกลูกนะครับ ก็คือโดนไปสี่ลูกครับ ลบสองนะแล้วว่าเซฟไปหกลูกครับ ก็ได้คืนมาครับ ก็หกเซฟก็เป็นสองแต้มเนาะก็ได้คืนมาเล็กน้อยครับ เอ่อ ตรงกลางครับ กีมาไรส์โอเคบรูโน่นี่ได้ยิงเนาะส่วนโตนาลี่กับโจลินตันนี่ก็เล่นดีนะ แต่ว่าก็ไม่มีแต้มใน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 เกมนี้นะครับ เช่นเดียวกับกอร์ดอนอีซักเมอร์ฟี่ครับ โอ้โห หลายๆคนเนี่ยคาดการณ์ว่าแบบเล่นในบ้านนัดนี้นี่จะกวาดแต้มนะ ปรากฏว่าพลิกล็อกมากๆเลยครับ แล้วก็คิดว่าแบบแฟนนิวก็คงแบบ น่าจะแบบตะลึงด้วยครับ อ่าสำหรับฝั่งของบอลมัดนะ ก็โอ้โหต้องเรียกว่าฟอร์มดีต่อเนื่องนะ ถ้าเราจำได้นะ จริงๆขอแบบ stop มาดูบอลมัดนิดนึงนะ บอลมัดเนี่ย เกมที่แล้วเนี่ย ควรจะเป็นเกมที่เขาเริ่มยับนะครับ เนี่ย Kluivert เนี่ย ปรากฏว่าเสมอนะ เท่ากับว่าบอลมัดตอนนี้ฟอร์มคือโอ้โหโหดมากนะ ตั้งแต่เกม week สิบสามครับ มาตรงนี้เนี่ยถึงยี่สิบสองเนี่ยคือสิบเกมรวดนะ ไม่แพ้ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ไม่แพ้ใครเลยแล้วเดินหน้าตบต่อนะ ตั้งแต่เยือนเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เสมอได้นะ แล้วก็มาวันนี้มาถึงเซนต์เจมส์ปาร์คที่ว่าแบบแน่ๆ เป็นรังแบบสุดโหดนะ ก็ยังกวาดสามคะแนนแบบถล่มนะครับ ซึ่งโอ้โหคิวต่อไปครับ ก็จะเป็น Forest กับลิเวอร์พูลนะ ก่อนที่หลังจากนี้เนี่ย บอลหมัดจะ turn นะครับ ก็จะกลายเป็นทีมน่าสนใจทันทีตั้งแต่ game week ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะ ซึ่งโอเคตัวที่น่าสนใจก็แน่นอนแหละนะ อย่างวันนี้ก็เอามาดูกันหน่อยว่าใครน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีบ้างนะครับ ก็เกป้านะครับ วันนี้แตกนะข้างหลัง ใครที่ใช้เฮาเซนอย่างเงี้ยก็แตกนะครับเฮาเซนคุกซาบันยี่นะครับ มีเคอร์เคสครับที่น่าจะเป็นแบ็กยอดฮิตเนาะแล้วก็แต้มน่าสนใจเหมือนกันนะมาดูแต้มนิดนึง บอลหมัดนะครับ นี่เคอร์เคสครับ top ที่สุดเลยนะ ก็มีแต้มนะ แล้วก็ดูครับโหแต้มมาค่อนข้างดีนะ ใครที่สนใจก็ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับมิโลเคอร์เคสนะครับ สี่จุดแปด เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าจะใช้หลังจากที่ เอ่อหลังจากที่เริ่มเริ่มแบบผ่าน double game week ไปแล้ว เพราะว่าบอลหมัดเนี่ยก็ไม่น่าจะมีความเสี่ยงนะครับ ในเรื่องของของของการแบบ blank ยี่สิบเก้า นะครับ เพราะนั้นก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ เอ่อมีเคอร์เคสเนาะตรงกลาง แน่นอนแหละ ตัวที่เราคุ้นชินนะ แล้วก็คิดว่าตอนนี้น่าจะแบบ nail ก็คือทั้งทั้งเซเมนโยแล้วก็ทั้ง Kluivert เนาะซึ่งเอ่อคู่นี้เนี่ยเหมือนราคาใกล้เคียงกันเนาะแต่ว่าต่างที่ว่าเซเมนโยเนี่ยจะมีความแบบหวือหวาในขณะที่ Kluivert เนี่ยข้อดีของเขาคือเขามีจุดโทษนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยโอเค ผมคิดว่าเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่า ตาม stat เนี่ยเขาน่าจะคือเขาได้โอกาสยิงแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนเป็นประตูได้เท่านั้นเอง ซึ่งมันทำให้ผมว่า เอ็กซ์ จี เขาอาจจะไม่ได้สูงมากเนาะเนี่ย เอ็กซ์ จี เขา ศูนย์จุดสองสอง เองนะ ของ Kluivert เนี่ย ในขณะที่เซเมนโยเนี่ยเออใกล้เคียงกันเลยคือคือหนึ่งเก้าเนาะแต่ว่าเซเมนโยเนี่ยไม่ไม่มี return นะครับก็อ๋อโทษทีมี return ก็คือมีมีจ่ายลูกหนึ่งเนาะมีจ่ายลูกหนึ่งนะครับ แต่ว่าเนี่ยโดยรวมเราจะเห็นว่า มันมักจะเป็นอย่างนี้ประจำเนาะก็คือแบบเหมือนเซเมนโยจะแบบมีค่า เอ็กซ์ จี ไอ ที่ดีกว่า ในขณะที่ Kluivert เนี่ยอาจจะน้อยกว่าครับ แต่ว่าโอเคเขามีจุดโทษเนาะอันนี้ก็คงต้องดูกันต่อไปเนาะอีกสักประมาณนี่ยี่สิบสองเนาะก็ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยอ่ะยี่สิบสามยี่สิบสี่สองสองอีกสักสอง week นะว่าเออเวลาที่เขาเจอทีมใหญ่ๆพวกเนี้ยเออเขาเขาเขาเป็นยังไง แล้วก็เราอาจจะตัดสินใจหลังจากนั้นได้นะครับ ว่าอ่าใครจะน่าสนใจ ซึ่งตอนเนี้ยโอ้โหข้างหน้านี่คือแบบ ไม่เหลือเลยนะ กองหน้าสำหรับบอลหมัดนะครับ ก็ค่อนข้างแบบ เอ่อไม่มีตัวแทนเนาะก็เดี๋ยวดูว่าตลาดหน้าหนาวนี้บอลหมัดจะมีซื้อใครเข้ามาหรือเปล่านะครับ โอเค ก็เรียบร้อยครับสำหรับคู่นี้ก็แตกทั้งคู่ แล้วก็มี wrap up เร็วๆนะ แตกทั้งคู่ครับ แต่ว่าตัวกองหลังยอดฮิตเนี่ยทำแต้มทั้งนั้นเลยก็คือฮอลได้ assist แล้วก็เคอร์เคสเนี่ยได้ได้แบบโอ้โหได้แบบเท่าไหร่อ่ะ ขอดูแต้มเคอร์เคสหน่อยนะเคอร์เคสเคอร์เคส เจ็ดแต้ม อ๋อ คือยิงแค่แค่นั้น แล้วก็โดนใบเหลือง ได้เจ็ดแต้มนะครับ โอเค Kluivert นี่ซัดคนเดียวเหมาคนเดียวครับ ยี่สิบสองแต้มนะ แฮตทริก ฮีโร่นะครับ ยิงสามจ่ายหนึ่งด้วย โอ้โห แบบยับยับนะ ซึ่ง โอ้โห นี่คือแบบแต้มมหาศาลครับ ยี่สิบสองแต้ม ทิ้งแบบที่สองนะ ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นฮอลคนเดียวเกมนี้นะ ของ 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 ของฝั่งของบอลมัดนะครับ โอเค อ่ะ จบไปแล้วคู่แรกเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูรายชื่อคู่สี่ทุ่มกันหน่อยครับ อันนี้มีถามว่าอะไรนะครับ คู่สี่ทุ่ม ผมลุ้นใครบ้างนะ ลุ้นใครบ้างเนาะ สี่ทุ่ม สี่ทุ่ม โห ตอนนี้ แอดนิฟขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วครับ จากการมีเซเมนโยนะครับ โอเค สี่ทุ่มเหรอครับ ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวนะ ขอดูกัน มีตั้งแต่ เทรนต์ คาสตาน ซาร่า สามคนเอง เทรนต์ คาสตาน ซาร่าครับ สามคน วันเสาร์ โอ้อ๋อ เอเซ่คนหนึ่ง เอเซ่คนหนึ่ง สี่คน อ่ะ ประมาณสี่คนนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า มีคู่ไหนที่ราย คือทุกคู่รายชื่อออกแล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่ว่ามาดูรายชื่อกันหน่อยว่า ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวผมทำเป็น by round โอเค อ่ะ โอเค คู่สี่ทุ่มมีสาม สามคู่นะครับ ก็คือ เบรนท์ฟอร์ด ลิเวอร์พูล เนาะ เลสเตอร์ ฟูลแลม แล้วก็ เวสต์แฮม คริสตัลพาเลซ นะครับ ดูรายชื่อกันนิดนึงนะ ก็คู่เบรนท์ฟอร์ดเนาะ กับลิเวอร์พูลครับ คู่นี้ เอ่อ เดี๋ยวขอปิดนิดนึง โอ้โห ขออ่านเมนนี้ก่อน คุณจิรวัฒน์บอกว่าเด็กนิวอย่างผมเหงาเลยครับ คมจัดยิงเป็นเข้า เออ บุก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 อยู่ดีเนาะ สวนทีเดียวแบบเข้าเข้าเข้าแบบกี่ลูกกันก็ไม่รู้นะครับ ต้องบอกว่า มัน วันนี้คือฟอร์มบอลหมัดนี่คือแบบเอาเรื่องจัดนะ เอ๊ะ แป๊บนึงนะ เฮ้ย ผมทำอะไรลงไป เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่า แป๊บนึงนะครับ ทุกคน ผมไม่น่าเล่นพิเรนเลยวะ โอเค โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค อ่ะ กลับมาแล้ว โอเค ใช่ครับ ยิงเป็นเข้าครับผม วันนี้ก็ เข้าใจความเซ็งเลยครับ โอเค เอามาดู มาดูนี่กันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ เอ่อ ฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะ ก็เฟคเคนครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็สี่ตัวนะครับ แบ็กโฟร์วันนี้ใช้เป็นโรสเลฟขวา แล้วก็ฟานฟานเดนแบกมายืนกลางนะ คู่คอลลินนะครับ ก็ด้านซ้ายเป็นลุยส์พอตเตอร์ครับ ตรงกลางครับ ยาโมยุกครับ นอกาดจาเนยาเนลนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นเอาดัมสการ์ดขึ้นมาเล่นเนาะ แล้วก็วิซ่ากับเอ็มบิลโมครับ วิซ่ายืนหน้าเป้านะ ในขณะที่ฝั่งลิเวอร์พูลครับ แบ็กโฟร์ ขาดร็อบโบครับวันนี้ใช้ซิมิคาสครับ แล้วก็คนเฝ้าเสาก็คือเบเกอร์เนาะ เอ่อ ตรงกลางสามคนใช้กาเวนแบกโซโบสไลน์แล้วก็แม็กอลิสเตอร์ครับ ก็น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดนะ กลางชุดนี้กับด้านหน้าครับ ยังคงใช้เหมือนเดิมครับ ก็คือซาร่าให้ดีอาร์ยืนหน้าเป้า แล้วก็กักโปด้านซ้ายครับ ก็เตรียมลุ้นได้เลยครับสำหรับคู่นี้ใครที่ เอ่อเป็น ซาร่ากัปตันเนาะตอนนี้ก็มีโอกาสลุ้นครับผม จริงปะเนี่ยแอดนิฟเคอร์เคสสำรองสามเหรอ โอ้โห ขนาดออมมือให้ยังขึ้นที่หนึ่งโห สุดยอดนี่ครับโอ้โห จริงด้วยครับ นี่เลยเมื่อกี้เปิดของแอดนิฟอยู่พอดีนี่ครับ โอ้โห อย่างเซ็ง เอาไม่เป็นไรแอดนิฟถือว่าเดี๋ยวเรารอดูก่อนอาจจะมีตัวอื่นที่มันทำแต้มได้มากกว่าก็ได้นะครับโอ้โห สำหรับกองหลังนี่คือโหดมากนะครับ ถัดมาครับ มาดูคู่เลสเตอร์บ้างครับเลสเตอร์กับฟูลแลมเนาะ เลสเตอร์ฟูลแลมคู่นี้ ก็ แผงหลังของเลสเตอร์นี่มีเว้าฟ้าเนาะกลับมาครับ กลับมาอยู่ใน back four แล้วครับคู่กับเวสเตอร์การ์ดครับจัสตินขวาคริสเตนเซนซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นซูมาเล่นะกับวิงส์นะครับ เอลคานุแนวรุกก็เป็นเอลคานุสอายิวแล้วก็มาวีดีดีนะครับ เจมี่วาร์ดี้ครับกัปตันยืนหน้าเป้าครับผมฝั่งของฟูลแลมก็ไม่มีอะไรผิดปกติเนาะเลโน่ครับแล้วก็ตรงกลางแบ็คเป็นอ๋อวันนี้เล่นหลังสี่เนาะก็เป็นแอนเดอร์เซนกับบาสซี่นะครับแล้วก็ทางขวาเป็นคาสตานครับด้านซ้ายเป็นโรบินสันครับวันนี้สวมสวมปลอกแขนกัปตันทีมนะ ตรงกลางใช้ลูคิสกับเบิร์กครับแนวรุกสามคนครับวันนี้ไม่มีเอ่อแอนเดรสเปเรล่าเนาะเป็นวิลสันสมิธโรแล้วก็ อีโวบี้ด้านซ้ายครับเหมือนเดิมครับแล้วก็หน้าเป้าครับราอูลคิมิเนสครับผม ก็คู่นี้ก็ เอ่อคาดการณ์กันเออยิงต้องเปิดคาดการณ์หน่อยดี คาดการณ์กันว่าอะไรบ้าง ขอดูหน่อยนะ เอาตัวเลขมาดูครับจะได้เพื่อความ เพื่อความแบบ พอประมาณภาพได้ครับของล็อบทีนะก็ เลขของคู่ ลิเวอร์พูลเนาะลิเวอร์พูลก็ มีโอกาสยิงถึง สองจุดหก ลูกนะครับ โอกาส clean sheet ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งจุดสองสาม ครับโอกาส clean sheet เจ็ดครับคู่เมื่อกี้ เอ่อคู่ระหว่าง เลสเตอร์เนาะอันนี้ก็ มา หนึ่งจุดหนึ่งแปด ครับ clean sheet สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ฟูลแลมน่าจะขี่นะก็คือ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ครับ clean sheet สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาส clean sheet มากกว่าลิเวอร์พูลอีกนะอันนี้แปลว่าค่อนข้างแบบให้เครดิตฟูลแลมในเรื่องแผงรับนะครับ อีกคู่หนึ่งครับเวสต์แฮมกับคริสตัลพาเลซนะก็น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่คนสนใจนะเวสต์แฮมเนี่ย ฟอร์มดีมาเพิ่งชนะมาสดๆร้อนๆนะฟูลแลมซะด้วยนะครับ แต่ว่าแต่ละลูกที่ไปดูเนี่ยก็คือต้องบอกว่ามันค่อนข้างแบบ ค่อนข้างแบบว่าเก็บตกจากความผิดพลาดเยอะมากเลยนะก็เดี๋ยวมาดูว่าพอตเตอร์ครับจะได้แบบบอลเปลี่ยนโค้ชแล้วก็ยังเอาชนะต่อได้ไหมนะหลายๆคนมาเลือกฟาเบนสกี้นะครับในในสัปดาห์นี้นะเพราะว่าเป็นตัวสำรองที่เออเป็นโกสำรองที่ fixture ค่อนข้างง่ายเมื่อเทียบกับตัวจริงบางคนนะ ก็บางคนอาจจะใช้ฟาเบนสกี้ครับแล้วก็เกมรับครับคิวแมนเคสเวลอ่า แมฟโรพานอสนะครับด้านขวาเป็นวานบิสซาก้าครับซ้ายเป็นเอเมอร์สันครับตรงกลางก็ใช้อาวาเรสกับโรดริเกสครับ คู่เบอร์สิบนะก็เป็น ซูเชกกับคูดูสครับก็ตัวจี๊ดเลยวันนี้ไม่มีโบเว่นเหมือนเดิมนะยังเจ็บอยู่นะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นปาเกต้าครับก็เหมือนแทบจะเรียกว่าเป็น false nine นะเล่นแบบไม่มีไม่มีกองหน้าเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพอแบบตอนจะโยนอะไรก็อาจจะเป็นซูเชกที่ขึ้นไปสอดแทรกนะครับฝั่งของคริสตัลพาเลซครับ ชุดเดิมครับหลังสามครับวิงแบ็คครับก็คือ ริชาร์ดลาครัวแล้วก็มาร์เกฮีครับกัปตันทีมครับ เฝ้าเสาโดยเฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันนะครับด้านขวาวิงแบ็คขวาครับมุนยอสครับตัวยอดฮิตเลยครับของแฟนตาซีครับรอลุ้นได้เลยวันนี้ด้านซ้ายเป็นมิเชลครับแล้วก็คู่กลางวันนี้เป็นคามาดะกับฮิวครับที่เซอร์ไพรส์แน่นอนนี่คือ อิสมาลาซาครับลงได้นะจาก ที่มีข่าวว่าปัญหามีอาการบาดเจ็บนะครับวันนี้ลงได้นะหลายคนเปลี่ยนออกไปแล้วนะครับคู่กับเอเซ่ครับเอฟเอฟลิชี่เอเซ่นะครับก็ talisman ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายยืนหน้าเป้าครับ มาเตต้าครับชองฟิลิปมาเตต้าของพี่กวงนี่มาแล้ว เอ พี แอล Instinct นะครับบอลหมัดน่าใช้ เอ เอ็ม ไหมครับต่อจากสล็อต game week ยี่สิบสี่โอ้โหน่าใช้แน่นอนนะครับแบบนี้แต่ว่า คืออย่างนี้ จริงๆคนที่ใช้สล็อต game week ยี่สิบสี่เนี่ย มันจะต้องลุ้นว่าหนึ่งคือ week แรกยี่สิบสี่เราใช้สล็อตใช่ไหมเราจะมีเงิน หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมแล้วไอ้ week ยี่สิบห้ามันต้องดูว่าเบิ้ลไหม ถ้าเบิ้ลน่ะ ถ้ามีคู่เบิ้ลมาเนี่ยเราต้องไปดูว่าตอนนั้นน่ะไอ้คู่ไอ้ไอ้ฟูลแลมกับสเปอร์อ่ะอันดับเป็นไงถ้าสเปอร์อันดับมันต่ำกว่ามากอ่ะผมว่าน่าใช้เหมือนกันน่าใช้แต่ต้องไปดูว่ามันห่างกันขนาดไหนยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไปดูนั้นเนาะซึ่งโอกาสถ้าถ้ามันเป็นสองนัดอะผมว่ายังไงก็สองนัดก็น่าจะดีกว่าหนึ่งนัด แต่ถ้าจะไม่ไปก็ได้เหมือนกันนะคือเราไม่ไม่ต้องเสีย move ก็ได้เราก็ใช้สล็อตต่อเพราะว่า game week ยี่สิบห้าของสล็อตมันคือมันคือเปิดบ้านเจอวูฟซึ่งมันค่อนข้างง่ายผมคิดว่าวูฟมุมค่อนข้างยากที่จะพลิกชนะลิเวอร์พูลหรือเสมออะไรเงี้ยก็อาจจะเหมือนเก็บแต้มชิลๆโดยที่แบบไม่ต้องเสีย transfer อะไรเงี้ยครับ แล้วก็สุดท้ายคือ game week ที่ที่ยี่สิบหกเนี่ย อันสุดท้ายผมว่าน่าลุ้นสุดคือเป๊ปนะ คือเป๊ปเนี่ย ต้องอย่าลืมว่าเป๊ปเนี่ยตอนเนี้ย อันดับเขาอะห่างกับลิเวอร์พูลอะ ห้าพอดีนะ เนี่ยตรงเนี้ย คือถ้าเกิดว่าไปถึง game week ยี่สิบหกแล้ว แล้วแมนซิตี้ยังอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมีบอร์นมัธขึ้นมาด้วยเนี่ย ตอนนี้บอร์นมัธแซงบอร์นมัธแซงขึ้นมาละ เพราะนั้นถ้าซิตี้เจอลิเวอร์พูลตอน game week ยี่สิบหกอ่ะ ผมว่าน่าลุ้น เนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดู ยี่สิบหกเนี่ย มันเป็นซิตี้ซิตี้เปิดบ้านนะ ได้เล่นในในในเอติฮัดอ่ะ แล้วเราลองคิดดูดิ เราเล่นเป๊ปอ่ะ แต่เราได้โบนัสอ่ะ <laughs> เจ๋งไหม หนึ่งจุดห้า แมนซิตี้ฮาแลนด์อ่ะ แต่เราได้โบนัสอ่ะ เราชนะทีหนึ่งได้ได้สิบหกอย่างเงี้ย คือผมว่า week ยี่หกเนี่ย มันแบบ ถ้าถ้าห่างกันอย่างเงี้ย ผมว่าโคตรน่าสนใจเลย ที่ที่จะเล่นซิตี้เนาะเพราะว่าเรารู้แล้ว ยักษ์ชนยักษ์นี่มันมันออกอะไรก็ได้ของจริงเลยอะแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบ เออ มันไม่ใช่ทีมเล็กมาเจอทีมใหญ่อะนึกออกไหมมันคือการดีไซน์แบบยักษ์ชนยักษ์อะเออผมว่า ยี่หกนี่น่าสนใจครับสำหรับแมนซิตี้นะ โอเคอะใกล้จะใกล้จะหมดเวลาดีกว่า แจ็คสันกับเทรนต์ move ใครดีครับเหรอครับ เทรนต์ไม่ move แน่นอนครับ ตอนนี้นะ เพราะว่าวิ่งเข้าสู่ game week เอ่อยี่สิบสี่เนาะที่เป็น double game week นะครับ ยังไงก็น่าจะไม่ move แน่นอนนะ เรายี่สามก็ต้องก็ต้องทนใช้นะครับ แล้วก็ยี่สี่ก็รอ double นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบมหาชนนะครับ ถ้าถ้าจะไม่ใช้เทรนต์เนี่ย จริง ๆ เลยนะ ก็คงจะต้องอย่างน้อยต้องมีแบบโกนาเต้หรือเลเซนะ หรือฟานไดที่แบบลงแน่ๆสองเกมอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนแจ็คสันเนี่ย ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับแผน คือแจ็คสันเนี่ยไปได้เยอะมากเลย แจ็คสันนี่ไปได้ตั้งแต่หนึ่งคือถ้าคุณประหยัดคุณอยากจะเอาเงินไปใช้ที่อื่น คุณใช้ลาอูน ถ้าขึ้นมาหน่อย คือคุณอยากแบบลุ้นด้วย เอาแบบมันๆด้วย คุณก็ไปเลือกวิซ่า พอวิซ่า turn มาดีอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู คือแจ็คเนี่ย มันมีหลายทาง แจ็คเนี่ย ขึ้นอยู่กับนัดเนี้ยเล่นเล่นเล่นเป็นไง ถ้านัดนี้กับวูฟเล่นเล่นดี เรามีโอกาสถือได้นะ เพราะว่าเยือนแมนซิตี้เนี่ยมีโอกาสสวนเอ่อเวสต์แฮมก็ก็ง่ายอีกทีหนึ่งเนาะถือได้ในมุมถ้าจะถือนะ แต่ถ้าจะใช้เงินหนึ่งคือลาอูนเนาะห้าจุดเจ็ดหรือจะดูเจาเปโดก็ได้สองคนนี้สักคนหนึ่งเจาเปโดถูกกว่านะครับ ก็ยังมียังมีทิศทางที่ดีเจาเปโดก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับอ่าจาเปโดจำได้เปรียบนิดนึงคือไม่ blank ยี่สิบเก้านะ ในขณะที่วูฟเนี่ยในขณะที่ฟูลแลมมีมีโอกาสจะ blank นะครับสองคือสองคือวิซ่านะครับวิซ่าเนี่ย ข้อดีคือ turn พอดี ถ้าคุณเนี่ย คุณเปลี่ยนยี่สิบสามนี่คือ turn พอดีนะ จากนี้ไปวิซ่าเนี่ยเริ่มเริ่มน่าจะดีแล้ว แล้วก็เช่นเดียวกันคือไม่ blank ยี่สิบเก้านะ ก็ผมเคยพูดในใน buy sell ranking มาแล้วว่าวิซ่าน่าสนใจมาก ๆ นะ คือ ศูนย์จุดหกแปด นะ เอ็กซ์ จี ไอ per เก้าสิบ นะ สูงมาก ๆ เอาลองไปดูฟอร์มก่อนว่าชอบไหมนะหดดีเลยถามตั้งแต่ต้นสัปดาห์นี่ดีเลย อ่ามีลาอูนวิซ่านะครับวูดอ่าวูดวูดก็คือสำหรับคนที่แบบเออไม่คิดมากแล้วเอาแบบ เอาชัวร์ๆดีกว่า จ่าย หกจุดแปด เราได้ตังค์ได้ได้ return แบบเกิน หกจุดแปด นิดหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะก็วูดได้ครับก็ก็เหมือนกันไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่อง เรื่องของเอ่อ จะ blank เหมือนกันนะครับ สุดท้ายคือกลุ่มที่เสี่ยงละถ้ามากกว่านี้ขึ้นไปเนี่ยคือกลุ่มที่อาจจะเสี่ยง ใน in case ว่าคุณมีอีซักนะผมผม assume ว่าคุณมีอยู่แล้วนะก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นตั้งแต่หนึ่งคือฟิลิปมาเตต้าเมื่อกี้อ่ามาดูเดี๋ยวรอดูได้นะครับฟิลิปมาเตต้าเนาะเสี่ยงแน่นอนแต่ว่าข้อดีคือเขา fixture ดี ในช่วงนี้แต่ว่าแต่ว่า blank ยี่สิบเก้านะวงเล็บ วงเล็บมีโอกาสสูงที่จะ blank ยี่สิบเก้านะเพราะว่านิวคาสเซิลโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้ารอบนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือ กักโป กักโป เพราะว่ากักโปเนี่ย double ยี่สิบสี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น move ที่แบบเหมือนความเริ่มเสี่ยงละไอ้ move แรกๆของผมเนี่ยคือถูก ลาอูนคือถูกวิซ่าก็ ไม่เสี่ยงเออเขาเรียกอะไรมันถูกไงมันก็เลยเรียกว่าไม่ได้เสี่ยงมากแล้วกันมันเป็นแบบถูกและเซ็กซี่อ่า ขึ้นมาเป็นวูดก็อาจจะ boring หน่อยก็คือเออเป็น move แข็งๆใช้แล้วก็ใช้ไปตลอดอะไรเงี้ยไม่ได้มี fixture หวือหวาแต่ว่าเขาทำแต้มเรื่อยๆนะครับ กลุ่มที่เสี่ยงก็คือเนี่ยแหละเริ่มลงทุนสูงละมาเตต้ากักโปอะไรเงี้ยครับอ่ะลองไปคิดดูครับ อ่ะเมนเข้ามาได้เลยครับ คุณจีจีบอกเออเนาะสวยๆเลยเนาะเป๊ปที่หกนี่ผมว่าแบบแจ่มมากเลยอ่ะ คือเราได้แบบได้เล่นแมนซิตี้ในบ้านเจอลิเวอร์พูลอ่ะแล้วถ้าเราชนะได้สิบหกแต้มอ่ะมันแจ่มเหลือเกินนะครับ เล็งจะเอาวิซ่าแทนแจ็คสันดีไหมครับอ่ะดีแน่นอนครับอย่างที่เมื่อกี้พูดไปเลยครับดีแน่นอนดีแน่นอนครับ turn พอดีด้วยสลับพอดีเลยแปะมือเลยพอนี่เล่นเล่นกับวูฟในบ้านเสร็จปุ๊บแปะไปฝั่งนู้นเล่น เจอพาเลทเลยอาทิตย์หน้านะครับดีแน่นอน ซีอีซักจบแล้ว week นี้ เข้าใจความรู้สึกครับแบบ หลายหลายคนนะไม่ชอบซีเกมแรกเพราะแบบนี้นะแต่ว่าส่วนหนึ่งต้องบอกงี้คือผมมันไม่ค่อยเชื่อเรื่องเรื่องอาถรรพ์เกมแรกอะไรอยู่แล้วแต่ว่า แน่นอนมันมีสองเรื่องที่ที่สำคัญคือหนึ่งคือความรู้สึกของเราที่มันแบบมัน fail ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เปิดเปิดเปิด week มา อันนี้คือการที่แบบเราเรามักจะกลัวเกมแรกสองคือต้องยอมรับว่า เกมแรกจะเป็นเกมที่ที่นู่นน่ะเป็นตอนกลางวัน ซึ่งส่วนใหญ่นักเตะเขาจะไม่ค่อยแบบเออไม่ค่อยดีแล้วกันเหมือนเหมือนคล็อปชอบบ่นนะว่าเล่นกลางวันแล้วมันไม่ค่อยแบบ ไม่ไม่เต็มที่อ่ะเพราะนั้นไอ้คู่ที่มันเล่นคู่สี่ทุ่มอ่ะ พอไปที่นู่นเป็นเย็นๆอ่ะเออมันดีกว่า มันดีกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นทางแบบ physical นะที่แบบเรารับรู้ได้นะครับ ก็เอาเป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้คุณต้นคอนะ สู้ๆครับสู้ๆผมเข้าใจเลยครับกัปตัน blank เกมแรกแต่ยังไม่หมดหวัง มันยังมีอาจจะมีตัวในทีมเราที่ทำแต้มชดเชยก็ได้นะเหมือนเหมือน week ที่แล้วอะบางคนมาแดงๆปุ๊บอาหมัดเปี้ยงทีเดียวยี่สิบแต้มเงี้ยโอ้โหเขียวเลย อ่ะก็เป็นไปได้นะครับ คุณจิรวัฒน์บอกว่าบักเทรนเนี่ย หลังเบิ้ล คงหาทางเอาออกเอาเงินมาใช้อ่ะก็เข้าใจครับ หลายๆคนก็รู้สึกถือเทรนก็หนักไประดับหนึ่งเนาะแต่ว่า อันนี้ก็แล้วแต่โครงสร้างครับ บางคนก็ยังพอไหวก็ลองดูครับ เทรนก็ เรียกว่ามันเวลาอยู่มันข้อเสียของมันคือมันเราเราสำรองเทรนไม่ค่อยได้เนาะ ยังไงก็ต้องให้เขาลงเนาะเจ็ดจุดกว่าอย่างเงี้ยกองตัวหลังไงก็ต้องให้เขาลง แต่ว่า เขาอาจจะมีข้อดีในเชิงที่ว่าวันไหนเขาระเบิดก็ มันก็ทำให้แรงแรงแรงต่างเหมือนกันแล้วเขาก็แบบไม่ใช่ว่า เออมันก็มันก็มีอัตราระเบิดที่ที่ค่อนข้างบ่อยแล้วกันครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ครับอ่ะหมดเวลาพอดีก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที ตอนนี้ไลฟ์ได้สองช่องทางนะครับ ใครไม่สะดวกดูใน Facebook ก็ไปเปิด YouTube ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีรอบเอ่อหลังจากจบคู่สี่ทุ่มครับผม ก็ เดี๋ยวมาเจอกันครับผม มาเจอนะ ทุกคนต้องมาเจอนะ เดี๋ยวมาเจอกันครับ